สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับผม กับแอดตี๋นำโชคพารวยนะครับผม วันนี้ก็จะพามารับชมแนวทางหวยลาวพัฒนานะครับผม ในงวดประจำวันที่ 25 มิถุนายน 2568 ก่อนจะไปรับชมรับฟัง ก็ฟังคำเตือนนะครับผมจากทางช่อง คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง นำเสนอแนวทางเพื่อความบันเทิง ทางช่องไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองนะครับผม แอดมินก็จะสรุปผลของงวดประจำวันที่ 23 นะครับผม สำหรับวันที่ 23 แอดมินก็ให้เด่นอยู่ที่ 3 วิ่งรูด 1 กับ 6 สำหรับเลขที่ออกนะครับผม 2 2 1 1 2 6 สำหรับ 2 2 นะครับผมเป็นล่างชุด 6 ตัวนะครับผมแล้วก็ 1 1 เป็นล่างชุด 4 ตัว และก็ 1 2 6 เป็นชุด 3 ตัวบน สำหรับแนวทางนะครับผม 1 1 สำหรับ 6 2 2 6 นะครับผม สำหรับชุดวินแตก 3 ตัวนะครับผมสำหรับ FC พี่น้องจับชุดวินนะครับผม 126 ก็แสดงความยินดีนะครับผมกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีนะครับผม ก็ไปต่อเลยนะครับผมสำหรับวันที่ 25 ชอบก็ค่อยตามนะครับผม ตัวเลขแนวทางมีเข้ามีหลุดนะครับผม สำหรับเลขเด่นในตารางนะก็จะมี 2 4 6 7 1 5 แอดมินจะอยู่ที่ 2 วิ่งรูด 1 กับ 6 สำหรับ 2 จะมี 2 0 2 4 2 5 2 7 แล้วก็ 2 8 สำหรับ 1 1 2 1 4 1 5 17 และก็ 18 สำหรับ 6 นะครับผม 61 63 64 67 และก็ 68 สำหรับเบิ้ลนะผมมี 22 44 และก็ 66 สำหรับ 3 ตัวนะครับผมแอดมินก็จะจับในตารางนะครับผม745 120 728 915 864 367 และก็216สำหรับตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม มี 24 25 28 สำหรับ 1 มี 12 14 แล้วก็ 15 6 มี 63 64 67 สำหรับเบิ้ลนะครับผม 22 66 3 ตัว 745 728 915 864 แล้วก็ 216 FC พี่น้องที่เข้ามาแล้วนะครับผมก็อย่าลืมนะครับผมกดเลิฟกดไลค์กดติดตาม ให้กับแอดตี๋นำโชคพารวยด้วยนะครับผม เพื่อจะได้เป็นกำลังใจ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ FC พี่น้องมีแต่ความโชคดี เฮงๆปังๆนะครับผม ดูแลสุขภาพด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ